สวัสดีค่ะขอนําทุกท่านเข้าสู่ช่องปูเป้ซิกเนเจอรนะคะคลิปนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์การบูชาท้าเวสุวรรณจตุมหาราชิกากันนะคะว่าวัดไหนเข้มขังที่สุดนะคะที่ได้พบเจอมาฝากกดติดตามากดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เท้าวเวสุวรรณหรือในภาษาพราหมเรียกว่าเท้ากุเวนถ้านในพระพุทธศาสนาจะเรียกเทา้าภไยศพเป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเจ้าแห่งผู้ผีปีศาจท,ทั้งหลายโดยเท้าวเวสุวรรณเป็นหนึ่งในเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์สถิตยอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาลาชิกาประทับทางทิศเหนือมีอสูรลากโสด และผู้ผีพิศาตเป็นบริวารถือว้ท่านเป็นหัวหน้าของเท้าจตุโลกบาลอันประกอบไปด้วยพระอินทร์หรือเท้าทาตะลดปกครองโลกด้านทิศตะวันออกพระยมหรือเท้าวิลุนหกปกครองโลกด้านทิศใต้และพระวรุณหรือเท้าวิลูปักปกครองโลกด้านทิศตะวันตก ตามตำนานทางพระพุทธศาสนาเชื่อกันว่าในอดีตชาติท้าเวสุวรรณเคยเป็นพาราหมณ์เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวยด้วยความใจบุญจึงนำเงินทองไปบริจาคให้ผู้ยากไหลและด้วยกุศลผลบุญที่ทำท้าเวสุวรรณบำเพ็ญมานับนับหลายพันปีพระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรแก่ท้าเวสุวรรณ ให้เป็นอมะตะและเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปัตตภีเป็นเทพแห่งความร่ำรวยดังนั้นผู้คนจึงนิยมจำหลักรูปท้าเวสุวรรณไว้เคารพบ,บูชาเพื่อความมั่งคั่งอีกหนึ่งประการตรงตามความหมายของชื่อท้าเวสุวรรณคือคำว่าเวทแปลว่าพ่อค้า จึงหมายถึงพ่อค้าอันมีทรัพย์ได้แก่ทองคํานอกจากนี้อีกหนึ่งตำนานในพระพุทธศาสนาเชื่อกันว่าในชาติหนึ่งท้าเวสุวรรณซึ่งเดิมชื่อกุเวนพามได้ทำบุญกุศลมากจนชาติต่อมาได้เป็นกษัตริย์ของกรุงราชชคลกพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร และทรงเป็นพระสหายกับเจ้าชายสิทธ,ธัตถะต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตัดสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นโสดาบันและได้ถวายพระเวลุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าได้เข้าประทับจึงเป็นอนิสงค์ให้ได้วิมานอันสวยงาม และการที่พระเจ้าพิมพ์ิสารถวายทานบ่อยๆจึงเป็นปัจจัยให้มีทิพยะสมบัติมากมายเมื่อได้เป็นเทวดาก็ทรงมีอำนาจมากขณะที่ตามตำนานของพารามณ์เชื่อกันว่าท้าวเวสุวรรณหรือท้าวกุเวนหรือกุเปลันเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ แต่ไปนับถือเท้ามหาพรมผู้เป็นเทวดาเพราะปราถนาจะบำเพ็ญบารามีทำให้ผิดใจกับพ่อซึ่งอยู่ในตระกูลยักษ์โดยเท้ามหาพรมทรงโปรดปานเท้ากุเวนจึงประทานบุตรสบกให้เพื่อให้ล่องลอยไปไหนมาไหนได้ตามใจปราถนา ก่อนที่โทศกัณ์จะไปแย่งบุตรบกของเท้ากุเวนที่พระมหาพมประทานให้ไปและยึดกรุงลงกาที่เท้ากุเวนปกครองอยู่มาได้สำเร็จเท้ามหาพรมจึงสร้างนาคอรอละกาให้เท้ากุเวนใหม่และนี่ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมถึง ต้องบูชาท้าวเวสุวรรณสำหรับพ่อค้าหรือผู้ที่เสี่ยงโชคทั้งหลายส่วนวัดใดนั้นที่มีท้าวเวสุวรรณที่มีพลังและเข้มขังมากที่สุดของปูเป้แนะนำให้ไปที่วัดจุลามณีนะคะจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งวัดนี้ปูเป้ไปหลายครั้งมากและ เข้าไปปุ๊บเราจะรู้สึกได้เลยว่าที่นี่ท้าเวสวันแรงมากนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมลองไปไหว้จักการะขอพรท้าเวสวรรที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามกันนะคะขอพรท่านให้ปกปักรักษาให้แค้วคาดปลอดภัยจากการเดินทาง ชนะศัตรูหมู่มานทั้งปวงให้ท่านรักไข่เอ็นดูฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานท่านเมตตาค่ะส่วนตัวปูเป้ไปกราบขอพรมาบ่อยและมักจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไม่ว่าจะขออะไรก็ได้เมื่อมีความทุกข์ใจก็ได้เหมือนกันมันสวดมนต์ภาวนาไหว้ท้าเวสุวรรณบ่อยๆ ก่อนหน้านี้ที่ปูเป้บูชาปูเป้คล้ายๆครับคาวจะมองเห็นท่านท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าเป็นองค์สีเขียวองค์สีเขียวนั้นหมายถึงว่าความร่ำรวยโภคทรัพย์แล้วแต่ว่าท้าวเวสสุวรรณอยากจะให้สีใดนะคะอยู่กับแต่ละคนท้าวเวสสุวรรณจะมา ปกปักรักษาไม่เหมือนกันนะคะสีนี่หมายถึงว่าชุดที่ท่านสวมใส่สีก็จะแปลไปาตามความหมายของแต่ละชุดที่ท่านสวมใส่อย่างสีเขียวเพิ่มพูนทางด้านโชคลาภสีแดงหมายถึงขับไล่ศัตรูหมู่มารอะไรเป็นต้นขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณมากค่ะ